สบายดีพอกับบัวผันพาแชบเด้อพี่น้องมื้อนี้ ให้พาพี่น้องมากินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกพี่น้องหรือว่า ข้าวปุ้น น้ำซาวน้ำปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะคือทางไทยเอิ้น มาได้พี่น้องมาจ่วยๆเหมือนก่อนเราจะไปกินปลาพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเด้อ มามาพี่น้องมาเว้าหลายมา จ่วยๆนำกันคือเก่า มาในลูกลูกใหม่พี่น้อง มาพี่น้องไปหาปรุงแบบพี่น้องเดี๋ยวพี่ปน ปรุงแบบบ่เลยมามามาเศร้าก่อน โอ้ซื้อเขาคือเก่าพี่น้องซื้อได้นี่ สองสูตรเก้าพันกีบหรือว่าสี่สิบบาทเนาะ มามาพี่น้องมาจวดๆน้ำกัน บรรยากาศ หลังต้นกล้วยมาพี่น้องแซ่บๆ อืม อืม แซ่บๆพี่น้องแซ่บๆ อืม นวดน้ำปลาแดก ผักเขาก็มีผักกาดจองมี มี อันนั้นถั่วงอกหอมป่น โอ้ย นัวดีนัวดีพี่น้อง อืม ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก อืม เชื่อพี่น้องเชื่อ ใส่สอมกระบองได้บ่เนี่ย ว่าหนามันได้บ่ได้ใส่มือ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ไลค์หนึ่งวิวหนึ่งก็คือว่ามีความสำคัญกับเราเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมเด้อมาติดตามเด้อ กินบ่สุภาพขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่สุภาพหยังก็ขอโทษเด้อ ตัวหนักก่อน น้ำปลาแดกนัวๆพี่น้อง แซ่บกินข้าวปุ้นบ่มีเบื่อพี่น้องเนาะกินได้ทุกมื้อก็ได้ข้าวปุ้นประเภทข้าวปุ้น กินบ่มีเบื่อ เผ็ดๆแซ่บๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง ผักกันจองลวกใส่หลายๆ สดน้ำนัวเลย อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม ทำยังไง กินไว้หลายก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องว่ากินไว้หลาย <laughs> มันแซ่บ แซ่บนัวอีหลี ปลาแดกนัวนัว อืม สองสูตรบักหลายหาย หลายเติบเนี่ย อืม แซ่บๆ กินบ่มีเบื่อ แซ่บๆ อืม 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 สุดยอดแซ่บอีหลี <laughs> แซ่บๆพี่น้อง ชวนน้ำก่อน อืม โอ้ยคักๆแซ่บ เอาสำนีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่พี่น้องเขามาเบิ่งมาส้มเด้อฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดติดตามให้เด้อกินบ่สุภาพบ่อิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าพี่น้อง